ปาดพี่น้องมื้อนี้มาเดิกอีกแล้ว มาเดิกอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาสิพาไปลองงานงิ้วจ้า สิเอิ้นงานงิ้วหรืองานหอยทอดดีละจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> งานงิ้วอยู่สารคามเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้สาวปลาก็มีโอกาสได้ไปเลาะจ้ะเพราะปล่อยลูกไว้นำอีย่าเนาะจ้ะอีย่าก็รับบทเป็นแม่ลูกอ่อนหนึ่งแล้วจ้า มื้อนี้เป็นคิวของอีย่าเอาหลานจ้ะสาวปลาก็ไปเลาะได้สบายใจเฉิมแม่นบ่บุล่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สาวปลาไปกับอาอาเนาะจ้ะอาเปกับอาเมเพิ่นพาไปกับพากันไปย่างเปิดหูเปิดตาจ้ะพี่น้องนี่จ้ะของกินนี่คือแบบอยากจะบอกว่าหลากหลายแฮงจ้ะพี่น้องจ้ะนี่คนก็หลายบ่แพ้กันจ้ะมื้อนี้มาหาแนวกินโดยเฉพาะจ้ะพี่น้องมาร้านแรกก็มาเจอนี่จ้ะสะดุดตาแฮงพี่น้องหอยนึ่งจ้ะหอยนึ่งคือแบบเป็นตาแซ่บแฮงสาวปลาก็จัดไปเลยจ้า ที่แรกก็เข้าใจว่าเป็นหอยปังหอยนาเฮาเนาะจ้ะพี่น้องบัดพอซื้อแล้วเรียบร้อยถามเพิ่นว่าหอยอีหยังหอยเชอรี่พะนะพี่น้อง <laughs> คือดึงออกหยาบแฮงจ้ะแต่ว่าถามถึงว่าความหยาบหยาบอีหลีจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็แซ่บอยู่เด้พี่น้องมันสิออกรสชาติหวานๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะมาร้านที่สองจะพามาชิมกากหมูน้ำพริกหนุ่มที่เพิ่นว่าพี่น้องกะเด็ดบ่แพ้กันจ้ากินของคาวแล้วมาตบของหวานจ้ะพี่น้องร้านบราวนี่ด้วยจ้ะก็จัดไปจุกๆจ้าย่างไปย่างมาจ้ะพี่น้องจ้ามางานงิ้วจั่งใดสิพลาดหอยทอดได้เนาะจ้ะอันนี้ก็คือเมนูเด็ดก็คือหอยทอดนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเราก็สั่งไปสี่จานเนาะจ้ะระหว่างรอหอยทอดก็กินหอยนึ่งกันไปจ้ะช่วงนี้กินตั้งแต่หอยเด้อจ้ะพี่น้องกินอะไรเพิ่มอันนั้นเพิ่นว่าซั่นเด้จ้ะ <laughs> มาแล้วมาแล้วจ้ะหอยทอดมาแล้วจ้ะพี่น้องป๊าดจานบักใหญ่ๆจุกๆขนาดกินข้าวมาแล้วอิ่มเรียบร้อยเด้อนี่พี่น้อง <laughs> มาเฮาก็สิมาซิมกันจ้ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นอาเป้คนงามเนาะจ้ะคนเลี้ยงหอยทอดจ้ะพี่น้อง <laughs> สาวปลาขออนุญาตกินเลยจ้ะจัดไปแบบจวดๆจุกๆเลยจ้ะกินหลายบ่ได้เด้อจ้ะหอยทอดกินหลายก็วินเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสาวปลาก็กินเบิดจานอัดหลาดคือเก่าละวะร้านนี้ก็ถือว่าได้หอยหลายอยู่เนาะจ้ะหอยก็แบบจุกๆบ่แม่นว่าทอดแป้งเนาะพี่น้องรสชาติก็ถือว่าแซ่บอยู่เด้อจ้ะพี่น้องก็บ่ได้ซิมร้านอื่นนั่นเนาะพี่น้องก็จักสิว่าจั่งใดจักสิเอาไปเปรียบเทียบใส่เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าแซ่บอยู่เด้อจ้ะพี่น้องก็นั่งกินไปคิดหาลูกคิดฮอดลูกไปเนาะพี่น้อง <laughs> คิดว่าจักหน่อยอีย่าก็โทรมานำคักๆแน่ๆว่าซั่นแต่ว่ามารอบนี้อีย่าบ่บอกเด้อจ้ะบ่ได้กำหนดว่าเวลาให้ไปสี่ชั่วโมงคือหมูกระทะเด้พี่น้อง <laughs> อีย่าว่าไปไปพากันไปเลยอีย่าว่าจั่งซี้แหมจ้ะ <laughs> แต่ก็แอบระแวงว่าอีย่าสิโทรนำจั่งซี้นะพี่น้องก็ฟ้าวกินจัดเข้าไปแบบ ตามวิถีแม่ลูกอ่อนทำอะไรก็แบบรีบๆแหมพี่น้อง กินไปกินมาเบิดก่อนหมู่จ้า จานนี้ มานำกันสี่คนแต่สาวปลากินเบิดก่อนหมู่จ้า <laughs> ก็บ่ได้ฟ้าวปานใดแต่ว่ามันก็เป็นนิสัยน่ะแหมพี่น้อง โอ้ยลูกก็เว้าสวนพอลูกเอ้าอยากเว้า <laughs> กำลังหัดเว้าจ้ะเดี๋ยวนี้ เห็นแม่เว้าอิหยังก็อยากเว้านำเว้าสวนอยู่บ่เซาจ้ะพี่น้องพักปากพักคอปากปลาแดกปากซ้ำมาแจคือแม่นี่ล่ะพี่น้อง <laughs> เว้าอิหยังไปก็เข้าเจ้าของเบิดจ้ะพี่น้องนี่ เบิ่งหมู่เขายังเหลือครึ่งจานอยู่เด้พี่น้องเจ้าของกินเบิดแล้วจ้ะ <laughs> มามาพ้อร้านหนูร้านกระต่ายพี่น้องเป็นตาฮักตาฮักสาวปลาละอยากได้แต่ก็ได้แต่คิดนั่นล่ะจ้ะเพราะว่าอีย่าบ่ให้เลี้ยงหยังเลยจ้ะอยู่เรือน <laughs> กินหอยทอดแล้วเราจะพลาดของหวานอีกได้ไงจ๊ะมาด้วยเครปเย็นเครปอีหยังก็เพิ่นเอิ้นเครปเย็นเด้เนาะพี่น้องเนาะก็จัดไปจุกๆจ้า เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งพุงสาวปลาผู้ใดว่าสาวปลากินจั่งใดก็บ่อ้วนเบิ่งพุงแหน่จ้ะเฮ็ดอูดรูดอาดลาดอยู่พี่น้องโอ้ยเป็นตาขี้เดียดหายจ้ะนี่อันนี้มันเป็นวุ้นติพี่น้องอู้ยย่างไปไสสาวปลาก็เห็นตั้งแต่อันนี้เอาลองซิมเบิ่งกันนะว่ามันสิแซ่บปานใดมันคือหลายแท้คือร้านแบบหลายแฮงจ้ะพอซิมแล้วก็อ๋อก็วุ้นดีๆนี่เองกะก็วุ้นน่ะพี่น้องก็บ่ได้มีอิหยังที่ว้าวแฮงน่ะแหมจ้ะ <laughs> กินของคาวของหวานตามด้วยของเปรี้ยวจ้ะพี่น้อง อันนี้ตักไม่อั้นสี่สิบบาทได้นี่พี่น้องเต็มกระปุกกระโปงนี่จ้ะสาวปลาก็ตักใส่แบบแบบฟ้าวๆอ่ะพี่น้อง <laughs> คิดนำลูกสิมาให้นิ่งๆค่อยๆตักก็บ่ได้ดอกจ้ะแต่ว่ามืออีกข้างหนึ่งมันถือยากกันแหมพี่น้องสาวปลาก็เลยเออตักใส่เพราะมันเต็มนี่นะจ้ะเพิ่นว่าเด้เพราะมันเต็มมัน <laughs> บุฟเฟ่ผลไม้ดองเด้นี่จ้ะพี่น้องก็มักหลายมักโลภเนาะจ้ะก็ตักเอาตักเอาแม่ค้าเพิ่นก็ทั้งยิ้มทั้งหัวใส่นั่นล่ะจ้ะ <laughs> สาวปลาก็พยายามตักเอาซุอย่างจ้ะเอาทุกอย่างที่สามารถเอาได้พู้นเด้พี่น้องโลภปานใดเบิ่งติล่ะเต็มปานใดก็บ่ยอมจ้ะมีการตักบักองุ่นเพิ่นมาใส่อีก <laughs> เหียสะเหียสายลงของเพิ่นจ้ะจากสิได้สร้างคอนเทนต์สิได้ค้อนแม่ค้าก่อนนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> เต็มวุ้นลุ่นจนพูนถ้วยเลยจ้ะปัญหาแม่ค้าเพิ่นก็ย้ำให้เด้จ้ะพี่น้องเฮ้ยผู้ใดไปต้องไปลองร้านนี้สาวปลาอยากจะบอกว่าน้ำอันอิหยังก็แจ่วเพิ่นแซ่บแฮงแจ่วกะปิจ้ะสาวปลาเอาเบิ่งติล่ะของเต็มมืออันนี้แบ่งน้องถืออีกเอามาฮอดร้านองุ่นก็มาตำองุ่นอีกจ้ะพี่น้อง หนึ่งกิโลโลละหกสิบบาท ก็ถือว่าราคาถูกก็พอกินอยู่เด้อพี่น้อง รสชาติก็แซ่บ มาจ้ะพี่น้อง มาฮอดร้าน The Best แล้วพี่น้อง ที่เด็ดนี่ล่ะจ้ะ อันนี้น้องอันสาวอานั่นล่ะจ้ะ เพิ่นอยากให้ไปซื้อดีละ อยากให้ป้าไปซื้อนกกระทาเป็นตาแซ่บแฮงเพิ่นว่า อยากให้ป้าลองกินเบิ่งอ่ะ สาวปลาก็จัดไปหกตัวสองร้อยแบบจุกๆจ้า ขออนุญาตซิมหน้าร้านเด้อจ้าพ่อค้า ซิมเลยซิมเลยแม่นว่านะพ่อพ่อค้าว่า แต่ว่ามันฮ้อนแฮงพี่น้อง ทั้งกินทั้งคนก็แนมเอา กัดถืกตูดมันก็กุยแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องก็เลยเป็น เก็บไว้ในถุงก่อนดีกว่าจ้ะพี่น้อง <laughs> กินสัตว์ปีกแล้วหรือจะเหลือดันสัตว์ของทอดจ้า เบิ่งจ้ามาซื้อของทอดอีก อุ้ยรู้สึกว่าสิซื้อไปสู่ร้านละจ้ะของจนว่าพออยากหาบมาพุ่นละพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตซิมก่อน <laughs> ซิมหน้าร้านมันทุกอย่างเลยจ้ะ ขอแม่เพิ่นว่าแม่หนูอยากกินทอดเขียดแม่หนูขอซิมได้บ่เอาเลยเอาเลยว่าแม่ค้าว่าใจดีแฮง <laughs> ของแถมเขียดทอดเขียดอีโมติพี่น้อง ตัวแบบกรอบๆจ้าก่อนสิกลับบ้านก็ขอกะละแม่อีกจักสามถุงร้อยอีกจ้ะพี่น้องมื้อนี้เน้นของหวานขอแบบตัดขาพุ่นละพี่น้อง เอาเงินเบิดละจ้ะขออนุญาตกลับบ้านเด้อจ้ะ